Mazda BT-50 Pro Freestyle Cab 2.2 V Manual คันนี้เป็นรถปีคศ 2013 จดใช้งานปีพศ 2556 ราคาเปิดขายเพียงแค่ 239,000 บาท บอกได้เลยว่าคันนี้ค่างวดถูกมากๆนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาเริ่มชมความสวยงามภายนอกและภายในตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะ คันนี้มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ที่โคมไฟด้านหน้าจะมีไฟเลี้ยวที่เป็นตัวสีส้มแบบนี้นะคะ อยู่ไฟด้านหน้านะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็โลโก้มาสด้าสีเงินโครเมียมชุบแบบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านข้างตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ซุ้มล้อตีโป่งเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานจากศูนย์มาสด้าเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นแม็กเดิมโรงงานแม็กจากศูนย์มาสด้าแม็กขนาดขอบ 16 นั่นเองนะคะ ลูกค้าขนาดตัวยางอยู่ที่ 215/55R16 นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวครอบแต่งโครเมียมชุบสีเงินอยู่ที่หูกระจกทั้งสองข้างใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งคิ้วกันศาสตร์นะคะ ใส่มาแล้วเรียบร้อยเช่นกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ที่ด้านหลังของตัวรถของเรานะคะ ว่าออปชันจะมีอะไรบ้าง สำหรับด้านหลังตัวรถของเรานะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะมาพร้อมกันชนท้ายนะคะ ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้สติกเกอร์ ติดคำว่า BT 50 แบบนี้นั่นเองนะคะ ลูกค้ามือเปิด ท้ายกระบะก็จะเป็นตัวครอบโครเมียมสีเงินชุบแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายกระบะของเรานะคะ ลูกค้าก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ตัวท้ายของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของตัวรถนะคะ ก็มีรอยเม็ดอาร์ค QC เดิมโรงงาน อยู่ครบทั้งสองข้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับกระจกด้านหลังตรงนี้นะคะ ลูกค้า มาพร้อมเส้นไล่ฝ้าเดิมโรงงานจากศูนย์มาสด้าเดิมๆมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังสีแดงตรงนี้จะเป็นตัวไฟเวลาที่เราเบรกนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นตัวไฟส่องสว่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกุญแจรีโมทระบบ central lock นะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลย เปิด cab ได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวเบาะด้านหลังนะคะเบาะ cab ของเราก็จะมาพร้อมเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า ส่วนเบาะคู่หน้าของเรานะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมเบาะกำมะหยี่สีดำแล้วก็เดินด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะเบาะคู่หน้านะ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับ แล้วก็พับไฟฟ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เครื่องเสียงก็จะมาพร้อมเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้ วิทยุ AM FM ได้ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ คันนี้คอนโซลด้านหน้าก็จะมาได้โทนสีดำแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังดำเดินด้ายแดงนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัย power นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 92,083 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาต่อกันที่ระบบแอร์ของเรากันต่อเลยสำหรับระบบแอร์ของเราก็จะเป็นระบบแอร์ แอร์ AC แอร์ manual นะคะ ส่วนระบบเกียร์ของเราก็จะเป็นระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อมาพร้อมตัวเกียร์ 6 speed นะคะสำหรับออปชันภายในตัวรถของเราก็คือจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ก็คือโอเค พร้อมใช้งานเลยในราคานี้นะคะ บอกเลยว่าค่างวดถูกใจลูกค้ากันเยอะมากแน่ ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ มาถึงห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์มาสด้าเดิมๆจากศูนย์มาสด้าเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วคันนี้เป็นเครื่อง 2,200 ซีซีนะคะ คันนี้ก็คือเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลย และที่สำคัญสำหรับคันนี้มาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ คันนี้ก็คือแผ่นเพจมอกอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าก็คือเครื่องเดิมๆจากศูนย์มาสด้าเลยนะคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัว Mazda BT-50 Pro Freestyle Cab 2.2 V Manual นะคะ คันนี้เป็นตัวรถปีคศ 2013 จดใช้งานปีพศ 2556 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดขายเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้ออกรถ0บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 4,700 บาทเท่านั้น ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถกระบะนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ค่างวดถูกๆนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ บีแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้เหมาะมากๆนะคะ ค่างวดเพียงแค่เดือนละ 4,700 บาท ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีให้นะคะ 1 ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบัน 2 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก 1 ปีเต็ม แล้วก็ 3 นะคะยังมีwarranty หลังการขายรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ 4 นะคะ สามารถออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ แบบนี้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ สามารถติดต่อหาบีได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0812386699 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบีจะมีรถสวยๆดีๆ ราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆ คันไหนมารีวิวและมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ